สบายดีถ้าว่าท่านใดได้มาแข่งขมวนอย่าลืมมาเมืองนาไกา่ยุเ,เมืองนาไกา่เป็นเมืองหนึ่งที่มีจุดพิเศษที่แตกต่างจากสิบตัวเมืองในแข่งขมวนเนื่องจากว่าภูมิอากาศแม่นเย็นดีและก็มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติลายหลายแห้งอยู่เมืองนาไกา่โดยเฉพาะท่านใดมาก อยากไปเบงธรรมชาติแล้วก็อยากเบิงแหล่งน้ำเทินแล้วกับเบงวิถีชีวิตของสุมชนในการหาปลาถือว่านี่ก็เป็นแลลด์มากหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเมืองนาไกายไผ่ได้มาไผได้มาเมืองนากายก็มีความสนใจมาท่องเที่ยวแห่งนี้สามารถไปกับได้หรือว่าสามารถพักผ่อนตากอากาศมีทางเฮือนพักมีทางเต้นคอยใส่บริการฉันว่าถ้าไปมาแล้วก็อย่าลืมไปสมไปเที่ยวไปพักผ่อนอยู่ท่าลัง เขตท่องเที่ยวทะาลังห่างไกลจากตัวเมืองนากายประมาณ30กิโลเมตรถ้าเขาไปยามเศร้าเขาจะเห็นวิถีชีวิตของสุนทนที่ยังธรมาหากินโดยเฉพาะแมนเขตเขตน้ำเทินเนาะซึ่งประชาชนได้หาปลาเพื่อมาขายให้แกซาวะมงถ้าเขาไปยามเศร้าเขาจะพบเห็นธรรมชาสและพบเห็นวิถีชีวิตของสาวะมงที่หาป่ามาขายให้แกกลุ่มหับซื้อปลาอยู่ในเขตทะาลัง ในตอนเศร้าซึ่งเป็นบรรยากาศที่ที่หาเห็นยากในในยามตอนเศร้าเศร้าอมงทาลังจะหาป่าอยู่อ่างน้ำเทินโดยซุมซนจะได้หาป่าโดยจะทอนโฮมป่าเพื่อมาขายในแต่ละมือ้อซึ่งเป็นการหาป่าที่เป็นอาชีพหลักของสุมสนในเขตนี้ซึ่งเจ้าก็จะมีการท่อนโฮมมือหนึ่งสองมือหรือว่า เพื่อท่อนโฮมป่าเข้ามาขายให้แกสาวพงโมงซึ่งว่านี้ก็เป็นวิธีชีวิตหนึ่งของสาวพงโมงของทาลังที่ได้อาศัยหาแรล่งน้ำเทินและก็อาศัยการหาป่าเป็นอาชีพหลักในการทำว่าหากินในปัจจุบันนี้เขตทาลังก็ได้มีการพัฒนาหลายขึ้นโดยเฉพาะแมนสุมซุนหรือประษาสุนในเขตนั่นก็ได้มีการพัฒนาวอนพักพรเพิ่มเติมตืม,ตมโดยเฉพาะแมนมีการ ปุกตู้เพื่อนั่งพักผ่อนชมวิวทิวทัศน์เขตอ่างน้ำเทินและนอกจากนั้นก็ยังมีเรือให้บริการนกในการขี่ไปมาในเขตพื้นทีท่ดังกล่าวซึ่งคนส่วนหลายก็ได้มาพักผ่อนในวันเสาร์วันอาทิตย์บางคนก็ได้ขี่เรือหรือว่าได้อนอนพักผ่อนอยู่เขตพื้นทีท่ดังกล่าวซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งเนาะที่ให้ความาเย็นสบายและมีความเงียบสงบเนาะ ภัยมักธรรมชาติมักกว่าวิธีชีวิตแบบเรียบง่ายเมนมาทางนี้จะเป็นจุดหนึ่งไฮไลท์หนึ่งที่ให้เขาพักผ่อนย่นใจได้สบายใจในยามตอนเศร้าและตอนอากลางคืนแล้วก็มีบอนตั้งเต้นท้าว่าเขาโอยกลกับมานอนอยู่น้กกายเขาก็สามารถไปนอนเต้นอยู่ได้เพื่อบร่งายามค่ำคืนหรือว่า,อาตอนเศร้าตะเวนขึ้นเขาจะเห็นวามงดงามหรือว่าตอนกลางคืนท่านก็จะเห็น แสงเดือนดาวหรือว่าเบื้งดาวเบื้งเดือดดนซึ่งเปลี่ยนยามค่ำคืนที่เงียบสงบระางา็ง